วันนี้พวกเราจะมาแข่งฟุตบอลทีมไฟท์เกมกัน มาดูว่าใครจะชนะในวันนี้ และใครจะได้เป็นแชมป์ มาดูกันว่าหมู่บ้านไหนเนี่ยจะเปิดศึกได้ก่อนกัน ถ้าพร้อมแล้ว ไปเชิญรับชมกันได้เลย ดังๆ ดังๆ หน่อย เออ ค่ะ
มันลื่นเนี่ย ดักกล้อง ดักกล้อง
เฮ้ย
ถอยมาเลยปอน ถอยมา ไม่ต้องแย่ง ถอยมายาวๆ
พ่อมึงสิ มันไม่ได้อยู่กู
แชมป์ไว้
โอ้
แย่งเดี๋ยวมันเหลือ
พารายการไปดิ
โอ้ย
กินน้ำก่อนไหม เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ 2 ลูกต่อ 0 แล้ว
โอ้โห
มึงไม่ได้เอาไอ้แชมป์ออกไอ้เหี้ย
เฮ้ย แต่เอาไปมันไม่ได้ช่วยอ่ะ เหี้ย
หลัง
เกือบเข้าแล้ว ก็ปกติกูเล่นกองหลัง กูไม่ได้เล่นกองหน้า ไม่ได้ยิงหน้า
ชัด
ฮะ เข้ามาเมื่อกี้
เปิดกลางก่อนสิ
ไอ้แฟมเมื่อกี้เข้าไหม
เล่นบอลไหมเนี่ย
เข้า จำคะแนนด้วยนะ
มึงอะไปไม่ได้ เชียร์ โอ้ใครมาเล่นมาเนี่ย โอ้
เข้า
ตีตัวเลย
เออน่ะกูรู้ว่ามันเข้าไอ้เหี้ยตะข่ายขนาดนั้นน่ะ ตากูบอดไง
ทำไม่ยืนสนามอ่ะ
ไม่ได้ไม่จับ
เย็ดเย็ด เว้ย
สูงไอ้เหี้ย
ไม่ออกพี่
อย่านะเว้ย หนึ่ง โอ้ย
โดน
เอาไม่ได้ ใจเย็นใจร่มๆไม่เป็นไรก็ได้
อุ้ยแม่ถึงเท้าบางมาเลยอ่ะ เดี๋ยว เท้าบาง ร้อนตีเลย
สวย
เบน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 
หมัดเขวี้ยงควาย ร้อน หมัดเขวี้ยงควาย ตอนนี้ไม่เข้าแน่